อ๋อเราต้องซ่อมรถเราต้องซ่อมรถข้างในนี้อ่ะ
โอเคเปิดรถก่อน
โหเหี้ย
ไปไป
เข้าไปเลยเข้าไปเลยไป
ไปไป
ไปเลย
ไปไหน
โอ้ยชิลดีว่ะ
ตรงไปเรื่อยๆอ่ะนาวเห็นว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ชิลดีว่ะ นั่งรถเล่นกับเพื่อน
น้ำ
ว่ามันแบบไปเรื่อยๆไปทีละเมืองทีละเมืองมันจะมีของให้เราทำรถด้วย
เออเฮ้ยมีก้อนหินใช่ไหมล่ะ
โอ้ย เฮียยังบอกนายเออ
ได้ห้ามสะดุดเว้ยไม่งั้นรถระเบิด
ใช่ใช่
โอ้เชิต
กูไม่ได้หมายถึงระเบิดตู้แล้วกูหมายถึงระเบิดเป็นชิ้นๆอะ
เป็นชิ้นๆอะ
ระเบิดแบบ Roblox อะ
ไหนเช็คของอะไรมีอะไร
เฮ้ยมึงไม่ ขับรถไงอะ
กูว่ามันให้เราขี่หลบหรือเปล่า
เออ
บ้า มันมีเนี่ยเหี้ยกล่องเนี่ย กูได้มาเนี่ยเอาไอ้เหี้ยได้ขยะไอ้สัตว์
A few minutes later.
ได้เลยเนี่ย
ไปก่อนไปก่อนลงเลย บ้านอะ เล่นเกมนะ
ไอ้เหี้ยตอนเนี้ยเราอยู่ในโลกที่แบบ
กูดูอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครวะน่ะ
อะไร เฮ้ย
ใครอะ
คืออะไรอะมันมาดีหรือมาร้ายวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฟดดี้เฟดดี้
เฮ้ยเฮ้ย
เออกูว่ามันต้องเป็นไอ้ตัวนั้นแน่เลย
เฮ้ยมันเดินตามมาป่ะน่ะ
ไอ้เหี้ยมันเดินตามมา
ไอ้เกดยาไป
อีโชนแม่งเลยสัตว์มาดิ
เออ
เฮ้ยมันไม่ตายไอ้เหี้ยมันเป็นฆาตกร
ไอ้
คือมาเร็วไหม
เร็วเร็วเร็ววิ่ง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 
มาเร็วเร็วเร็วมาเร็ว
มืด
ไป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 
เร็ว
ไปไปปิดประตูปิดประตูไป
ไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมัน
ลาก่อน
เหี้ยมันยาวอ่ะชิบหายไอ้เหี้ย
น้ำมันเหลือเท่าไหร่มันเท่าไหร่แกน้ำมันเหลือ
เฮ้ย
เฮ้ย
เท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ยกันชน
อะไรอะ อะไรมันติดรถอะ
กันชนกันชน
เฮ้ยกันชน
ไอ้เหี้ย
กันชน
กันหลุดเหรอเฮ้ยแล้วมันหลุดอยู่ตรงไหนอะเฮ้ยนี่ไงกล่องอะ
กันชนรถ
เออเราไปดูดิ
เดี๋ยวกูลงเองกูลงเองกูลงกูลงเองกูลงเอง
<laughs>
อาหารอาหารอาหาร
ไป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  เยี่ยมยาวอ่ะเหี้ยเกมเหี้ยเนี่ย
อ้าวเปิดประตูทำ
กิน
เฮ้ย
เหี้ย
รถกิน
เฮ้ยโอ้ยฮะแล้วกูได้ achievement อุ๊บเหี้ยอะไรเนี่ย
เออกูก็ทำเหมือนกัน
แมนนี่แมนนิสกูได้ชื่อมันอะไรไม่รู้อะ
เอาย้อนกลับรถทำไมวะ
รู้ว่าเราพลาดอะไรตรงนั้นวะ
มันบอกว่าอะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย
อะไร
กูว่าแล้วทำไมมันอุ๊บอะ น้ำมันหมดไอ้เหี้ย
ฮะ ไอ้ เฮ้ยมันพังรถไอ้สัตว์มันพังรถ เอ้ยเอาตอนนี้มันจะมาพังกูแล้วตอนนี้ เออ